ก็เชิญสาธุชนพุทธบริษัททุกๆท่านนะครับ วันนี้ หล่อ นะช่วงพระอุระ ของ
สำหรับการจัดงานวันนี้มันคือวันปิยมหาราชในวันที่ 23 ตุลาคม พุทธอุทยานมาฆบูชา โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ได้กำหนดจัดงานเททองหล่อพระปางอุ้มบาตร สำหรับปางอุ้มบาตรนี้มีความสูงถึง 10.9 เมตรนะฮะสูง 10.9 เมตรนะนับว่าสูงอยู่พอสมควร หลังจากที่องค์นี้ได้หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้นำไปอัญเชิญไปประดิษฐาน โรงพยาบาล มงคลเทพมุนีที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิมนต์ได้เป็นผู้อุปถัมภ์การก่อสร้างทั้งหมด สำหรับการเททองในวันนี้ก็เทในส่วนของ พระอุระคือหน้าอกของพระพุทธเจ้านะซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่าหน้าอกของพระเจ้าคือมีหัวใจด้วย ท่านใดที่ได้บริจาคแผ่นทองเพื่อจะ บรรจุอยู่ นำไปเททองหล่อนั้นก็จะได้นำดวงชะตาของท่านบรรจุอยู่ในหัวใจของพระพุทธเจ้า สำหรับในวันนี้การเททองในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพระท่าน สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีด้วยก็นับว่าเป็นมงคลนะฮะที่ว่าได้มาเททองในวันมงคลวันปิยมหาราชนี้นะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มายังอุทยานมาฆบูชามาบำเพ็ญบุญที่ได้ท่านได้บำเพ็ญสำเร็จแล้วในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นเงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็สิ่งนั้นจงสำเร็จดั่งใจหวังตามแต่จะปรารถนาทุกประการขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของทุกท่านที่ได้บำเพ็ญสำเร็จแล้วในวันนี้ขอเจริญพร
สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิธัมมังมหาประสิทธิสังฆังมหาประสิทธิแสงแห่งเทียนที่ประธานพิธีได้จุดขึ้นนั้นขอแสงบารมีจงบังเกิดขึ้นเป็นฉับพลันในสถานที่ประรำพิธีแห่งนี้สร้างศาสนามา ชาติ เหมือนแสงสว่างส่องทางให้เราท่านได้พ้นผ่านความทุกข์สุขสบายจะขอไหว้พระธรรมคำสั่งสอนสมเด็จพระชินวรท่านตรัสไว้ สอนให้มีศีลธรรมวัฒนธรรมประจำใจให้ชาวไทยรู้ทั่วว่าชั่วดี จะขอปาลายัสสะสิโนเตปิตุเม อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอากาสถาจะภุมมถาเทวานาคามหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุ
ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ปราณีตนะคะเรียนเชิญค่ะ คุณค่ะ
ครับผมท่านอาจารย์ประณีตครับ ท่านอาจารย์ประณีตมีใครที่มาในรวมกลุ่มของท่านประธานท่านดร.ระมูลสืบสุขประเสริฐบ้างครับขอกราบเรียนเชิญครับขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญเลยครับผม มีอีกไหมครับ ถ้ามีขอกราบเรียนเชิญเลยครับ เพื่อเปล่งรัศมีประทานพรให้กับท่านดร.ระมูลสืบสุขประเสริฐณบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าข้า ญาติธรรมที่ติดตามมากับท่านดร.ระมูลลือสุขประเสริฐนะครับผม ขอเชิญเลยครับ ครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่จุดธูปให้แล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนเชิญทุกท่านน้อมประนมมือเพื่อเป็นบุญญกิริยาร่วมกับท่านผู้เป็นประธานในพิธีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆ อายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เคกาเมจะรูเปขิริสิขรตเต จันตาจารย์พระฤาษีทั้ง108พระองค์ท่านองค์พระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีหน้าวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกระไรยโกคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไกรภพคุณพระฤาษีทัศนมงคลทั้งเพชรรูกันและนักศิษย์วิทยาทั้งแม่พระธรณีแม่พระคงคาและขอให้ท่านด็อกเตอร์ละมูล ลือสุขประเสริฐประธานบริหารบริษัทรักชัยกรุ๊ปจำกัดและประธานมูลนิธิกำลังใจสมุทรสาครตลอดทั้งท่านผู้ที่ร่วมพิธีบำบวงสรวงเททองหล่อพระพระปางอุ้มบาตรมีความสูง10 เมตร 9 นิ้วณที่นี้จงประกอบสิ่งใดจงสำเร็จผลสมความปรารถนาให้มีความสุขความเจริญ ถาวรสืบไปทั้งปราศจากอุปสรรคอันตรายทุกโศกโรคภัยทั้งปวงขออย่าได้มาแพร่งพรายแก่ทุกท่านณที่นี้เถิด สาธุสาธุสาธุนะครับ ลำดับต่อไปเป็นพิธีสงฆ์ในการเททองหล่อพระนะเจ้าค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป้า
เดี๋ยวพี่